กบภูเขา
เป็นไร
เป็นไร
เล็กเหรอ
อืม ลูกมัน นี่ลูกกบภูเขา นี่รักเดียว
เอาไปเลี้ยงนี่
กบแรก ไปครับไปครับ นี่เด็กเมืองมาเดินป่าครับผมดูครับ เด็กเมืองมาเดินป่า
ผมเป็นเด็กกรุงเทพครับ
เด็กเมืองมาเดินป่าเป็นไงบ้าง
หาอะไร หาอะไรเลี้ยงแม่เท้าก่อน
เป็นไงบ้างครับผม เด็กเมืองมาเดินป่า ไอเอ็มมึงไม่เดินรอเมียมั้ง
พี่แอมเนี่ยพี่แอมบอกพี่แอมจะเดินข้างหลัง พี่เขาจะ
ไปพี่ไม้นำหน้าเลย
ไม่เอาค่ะ
อะไรก็ดูธรรมชาติธรรมชาติเลย กบเยอะเว้ย เฮ้ยโอ้ทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยกู โอ้ยทำไมเถาเทีย บักนี่มันเหนียวเท่าวะ
มึงมาเดินข้างหลังอ่ะดีแล้วพี่แอม
เออเอ็มมาเดินข้างหลังนี่เวลากูฟันเลยเนี่ย
เหงา
ตอนนี้ก็ถามเขาบอกเขาไปเขาเอง
เอาไม่แม่งนะ
มาดูนาฬิกาที่หัว ดาบไม่เอามีอันนี้มา มันจะทำมีดาบมีดาบมันไม่มี จัดไฟฟ้า
ด่างนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ฮะ
ด่าง มึงดูใบดิ
มีหัวปีด้วย มีกล้วยด้วยพี่ไม้
ฮะ เออกล้วยป่าแล้วตัดลงมาให้ นกเราหน่อยไหม ตัดเลยดีกว่าเดี๋ยวลื่น
ลืมลืมแน่นอน ราคาที่ราคา เดี๋ยวพี่หน่อย
แก่ละ
เสร็จแล้ว จริง
อือหือเขาก็ไม่ถางให้เราเนาะ
กินกันนั่น
เฮ้ยหมอนั่นที่เดินที่เดินมา
เพราะว่าเขามาบอกพี่ไม้แล้วอ่ะ มอส เห็นมีกระสอบเหน็บอยู่ตรงนู้นอ่ะ
ใช่ปะ
ใช่
เจ๋วเลย
ตรงนู้นนะ
อือฮะสอบพี่ปะวะปีนู้นเอามันไหนไปปีน
กระสอบแดงอ่ะกระสอบข้าวหรือกระสอบอะไรไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเอาเสื้อห่อไป
ไกลปะ ไกลปะ
ไม่ไก่เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเน็บ ได้พี่
เดี๋ยวเอาเสื้อห่อไป
พี่เอ็มบอกจะหยิบเลย
โอ้ไผ่ซางไม่มีเลยแถวนี้
เสื้อมันที่หาเสื้อ
ต้น ตรงไหนมีวะ
ทำไมยิ่งเข้ายิ่งดึงเร็ว
อยากเล่นน้ำอ่ะ
ไผ่ซาง
ไปฟังเลย
ไผ่ซางกับไผ่ที่ไหนนะไป
เนี่ยเหรอไผ่
เขาข้อไกลนี่วะ
หยอก
เนี่ยเหรอไผ่ที่บอก
เดี๋ยวหน่อไม้ก่อนต้น เอาหน่อไม้ก่อน
พี่ไม้
เอาหน่อไม้ไปดองก่อน
พี่ไม้
แงะนี่แทะดิ ช่วยกันแทะดิ
เขาไม่พูดกับเรา แล้วมันถ่าย
ว่าว่าอะไรไหม ไม่
มันมีต้นมะเดื่ออยู่
เขาถามว่า ไผ่นี้ใช่ไหมที่พี่จะมา
อืม
นู่นมันมีอีกไผ่ตรงใหญ่ข้างบนนู่น
นี่ไงแล้วกูดักว่ากระจานมันไม่ติดไม่ติด
ไม่ลงหมูไม่มีลงเลยปี
ถ้าเราเจอหมูเราทำไง
แทงได้กับแทง
ศูนย์อะ อันนั้นก็ทำไงนะทุบหัวปะ
ต้นนี่ไง
อ้วนเลย
เฮ้ยเสียดายว่าเขาคอกขึ้นไม่ได้
ทำไมอ่ะ เขาไม่ขึ้นเหรอ
อ้าวเขาคอกติดโควิดไง
ต้นอยู่มีไหนฮะ
เดี๋ยวเราจะได้ติดโควิดด้วยไง
นะ
เออถามมอสเลย
อืม
ใช่ไหมงานนักเรียนอ่ะ
อืม
เขาบอก
ไอ้นะ ก็ตัด ตัดมั่งนี่ ตัดเนี่ยลำเล็กๆอ่ะหาตัดได้มั่งนี่ เอา เอาเล่นนะไม่ตัว
มันขึ้นมือมัน
ตรงไหน